ก็คือเป็นสาวผมม่วงนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาใส่ G string นะคะ มีเนมิซิสด้วยเหรอ <laughs>
Now that I'm using it, it's officially mine.
คือน้องกำลังถือไส้กรอกอยู่ เอาเป็นสองคนนี้แล้วกัน เฮ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะปอก็มาอยู่ใน mod ที่เรียกได้ว่าตำนานเหมือนกันนะคะ เป็น mod ที่เกี่ยวกับโคโคนะจ้า เอ๊ะทำไมบรรยากาศมัน 1% เลยวะ เดี๋ยวปอขอรีสัปดาห์ก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยนะต้องการความสดใสค่ะทุกคน มาดูว่า mod ของปี 2018 นะคะ จะเป็นยังไงนะคะสำหรับโคโคนะเนาะ โอ้โห ทุกคนดูสิคะ อันนี้นะคะเป็นห้องนอนของสาวโคโคนะจ้า ก็คือเป็นสาวผมม่วงนะคะ นี่ทำไมห้องของเธอเนี่ยนะ มันดูธรรมดาธรรมดาจังเลยแหละคะเนี่ย อ่ะ วันนี้ดิฉันจะมาใส่ G string นะคะ เป็นออกสีม่วงแก่แล้วกันนะคะ ไปก่อนแล้วกันนะคะ วันนี้เนี่ยเรามีนัดนะคะ อุ้ย เรามาถึงโรงเรียนแล้วทุกคน เฮ้ย เอาดีนะ ถือว่าไม่แย่เลยนะคะ เพราะว่ามีคิซึนะ มีโอซนะ แล้วแค่นั้นนะคะ ไม่พอค่ะ มีเนมิซิสด้วยเหรอ เดี๋ยว เนมิซิสเธอมาได้ไงเนี่ย แล้วทำไมเธอถึงเดินแบบนั้นล่ะ <laughs> ถ้าเดินก็คือแบบว่าออกจากแปลกๆนิดหน่อยนะคะ แล้วจะบอกว่าแค่นั้นนะคะไม่พอค่ะ มีตัวละครที่ปอนะคะ ไม่เคยเห็นอีกหลายคนเลยนะเนี่ย คนนี้เป็นใครนะเฮ้ย ฉันไม่คุ้นหน้าพวกเธอเลยนะ แล้วก็มีโอกะด้วยนะคะ โอกะทำไมเดินอย่างนั้นล่ะ <laughs> ดูท่าทางแล้วเนี่ย วันนี้เนี่ยเธอน่าจะอารมณ์ดีนะเพื่อนนะ เพราะว่านางนะคะ เดินไปแล้วก็โยกหัวไปค่ะ โยกหัวไปโยกหัวมา เดี๋ยวปอจะพามาดูนะคะว่าภายในมอดนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะ เฮ้ย อะไรอะ ทำไมประตูล็อกเกอร์มันปิดเปิดเองล่ะคะทุกคน เอ้ยเดี๋ยวนะ ทุกคนดูโคโคนะเดินดิ เดินบิดซ้ายบิดขวานะคะ แต่ว่าจะบิดแค่ช่วงเอวอะค่ะ เห็นไหม โอ้ ว้าว บอกเลยว่าเป็นมอด 2018 ที่ยังคงความสวย แล้วก็น่าเล่นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ ปอจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดมอดนี้นะคะ มาเล่นด้วยนะคะ จะบอกว่าคนสร้างมอดนี้เนี่ยเก่งมากๆเลยนะครับ เฮ้ยทุกคน ทายซิว่าเราเจอใครนะคะ เราเจอกับอายาโนะนะคะ ที่กำลังแอบมองโอซานะนะคะ กับรุ่นพี่เนี่ยอยู่ด้วยกันน่ะ สวัสดี โอซานะ
What's up with her?
อะไรคะรุ่นพี่ ก็แค่เดินผ่านเองนะคะ โอ้โห ทำมาเป็นห่วงตัว วิทุกคนดูตรงประตูดิ มี fan art ด้วยนะคะ ไปค่ะ ไปดูรอบๆกันดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจหรือเปล่าเนาะ อันนี้คือเป็นห้องพยาบาลนะคะ แล้วก็มีมูจาด้วย ว้าว ถือว่าเป็น mod ที่มีตัวละครหลักนะคะ ค่อนข้างหลายตัวเลยนะ สวัสดีค่ะมูจา นี่เธอมาทำอะไรที่นี่หรอ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นห้องของคุณครูเนาะ ทีนี้เดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูชุดว่ายน้ำของน้องโคโคนะกันนะ เอ๊ะ ห้องนี้มีคนอยู่ด้วยอะแต่ว่าเรานะคะจะต้องมาอยู่ในชมรมนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ คิสนะ ได้ข่าวว่าเธอเนี่ยนะ ไม่ชอบฉันหรอ ทำไมล่ะ คือฉันเนี่ยนะ ก็แค่ทำผมเหมือนเธอเองน่ะ เราทำ quest ได้ไหม
Our newest club member doesn't seem to realize how things work around here.
อ๋อเหรอ
She actually thinks she can steal my hairstyle.
อู้
It doesn't matter if she had this hairstyle before me.
ก็คือ มีเสียงพากย์ ด้วย
Now that I'm using it, it's officially mine.
ว้าว
There's only enough room for one set of purple drills in this school.
ว้าว อ๋อเหรอ
I'm not going to discuss this with her directly.
ช่างมันหน้า มันโหนก
Such matters are beneath me.
จริงๆเลยนะคะ
Make yourself useful and go have a word with her.
คือเขา ต้อง
Tell her that she needs to do something original with her hair,
คือนาง เนี่ยกำลังพูดถึงทรงผมอยู่นะคะทุกคน
or else.
อะไรอ่ะ นี่เธอต้องการให้ฉันเนี่ยไปเปลี่ยนทรงผมแล้วก็สีผมอย่างนั้นหรอ ไม่ ฉันจะไม่เปลี่ยนทรงผมให้เธอหรอกนะ เธอคิดเหรอว่าฉันจะเชื่อเธอน่ะ อ้าว ทุกคน เกมค้างไปเลยอ่ะ <laughs> ไม่ ตอนนี้นะคะ ปอเนี่ยกดอะไรไม่ได้เลยนะคะ ก็คือต้องรีเกมใช่ไหมเนี่ย มาจ้าทุกคน มาโรงเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวปอจะรีบไปที่ห้องน้ำเลยค่ะ เฮ้ย เหมือนฉันจะเห็นอินโฟจัง โอ้โห บอกตามตรงเลยนะคะว่าปอเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นอินโฟจังเท่าไหร่นะคะนี่ เอ้า แล้วเธอจะเดินหนีทำไมล่ะฮือ ก็แค่อยากเห็นหน้าเธอแบบชัดๆเองนะ โอ้ยไปก็ได้ค่ะ มีแต่คนรำคาญเรานะคะ ห้องน้ำอยู่ไหนคะ ตื่อดื้อตื้อตื้อตื้อโอ้โหดูสิบริเวณรอบๆนะคะคือเป็นสีม่วงหมดเลยอะถือว่าเป็นสีม่วงที่สวยมากๆเลยนะคะแล้วปอก็แอบชอบสีม่วงด้วยนะคะไปค่ะตื้อตื้อตื้อในเวลาเปลี่ยนชุดว่ายน้ำแล้วนะคะทุกคนนี่เลยสัตว์หนักจัดเต็มไปเลยนะคะโอ้โห นี่ไง ชุดว่ายน้ำของโคโคนะนะคะ ก็เป็นชุดปกตินี่แหละแต่ว่าสีเนี่ยสวยนะคะเพราะว่ามีความเป็นไล่สีอะจากสีเข้มไปสีสว่างนะคะทุกคนโอ้โหโอ้โห ทุกคนดูดิพอเรานะคะมาใส่ชุดนี้เนี่ยทำให้เรานะคะเห็นเลยว่าตรงระหว่างเอวเนี่ยมีความบิดไปบิดมาเหมือนลูกโยโย่เลยอะ เหมือนว่าตรงท้องเธอเนี่ยจะมีน้ำอยู่หรือเปล่าเฮ้ย ทำไมถึงเดินแบบนี้ทุกคนตลกดีอะโอ้อะไรเนี่ยทำไมที่นี่นะคะถึงเป็นสีนี้หมดเลยล่ะเอ้ยแปลกดีนะเนี่ยไปค่ะทุกคนเดี๋ยวปอจะขึ้นไปดูชั้น3กันนะคะอันนี้คืออะไรอะเก็บดอกกุหลาบหรอ ฮะ อ๋อเราเก็บดอกกุหลาบได้หรอเฮ้ยอะไรอะรองเท้าเฮ้ยเมื่อกี้ปอเห็นรองเท้าลอยได้ <laughs> มันน่าจะเป็นบั๊กของเกมนะคะมาดูซิว่าห้องผอ.เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจหรือเปล่าน่ะแล้วนั่นใครกันหรอตัวละครพวกนี้นะคะน่าจะเป็นตัวละครพิเศษนะเนี่ยเพราะว่าพวกเขาเนี่ยมาเดินอยู่ข้างบนนะคะผมเธอคือทรงอะไรหรอแล้วนี่เธอเป็นใครเนี่ยหน้าตาเหมือนแก๊งบูลลี่เลยนะแล้วก็คนนี้ด้วยนะคะคือมีหลายคนเลยนะเนี่ยที่ปอไม่เคยเห็นนะ โอ้ไหนขอขึ้นไปดูชั้น3หน่อยสิห้องผอ.อยู่ไหนนะ เฮ้ยนี่ไง น่าจะอยู่ห้องนี้นะครับก๊อกก๊อกก๊อกไม่มีใครอยู่เลยเหรอคะเนี่ยเสียดายชะมัดเลยเนี่ยโอ้โห ฮะทุกคนเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยอันนี้นะคะเป็นอาวุธพิเศษของโคโคนะค่ะเพื่อนๆดูสิคะว่าตรงมือของน้องเนี่ยกำลังถืออะไรอยู่คือน้องกำลังถือไส้กรอกอยู่เอ๊ะไม่สิมันน่าจะเป็นไอ้นี่ปะปลาหมึกหรือเปล่านี่เดี๋ยวขอดูใกล้ๆนะคะออมนี่ไง มันคือปลาหมึกจริงๆด้วยโอ้ยเดี๋ยวทุกคนตัวปอหายอะเอ้า what the fuck สวยแล้ว คือตั้งแต่ปอนะคะ กดนั่งยองๆเนี่ยก็คือตัวของเรานะคะ มันกลายเป็นล่องหนไปเลยอะแก โอ้โห ต้องรีเกมอีกแล้วนะคะทุกคน ก็แบบนี้แหละทำให้เรารู้ว่าอันไหนที่ควรทำแล้วก็ไม่ควรทำนะคะหนึ่งเลยคือ ห้ามกดคุยกับคิซึนะสองคือ ห้ามกดคานกับพื้นนะคะ เพราะว่ามันจะบั๊กไปเลยนะจ๊ะ เฮ้ย เมื่อกี้คืออุตส่าห์เจออาวุธดีด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าแอบตลกเหมือนกันนะคะที่อาวุธลับของโคโคนะเนี่ยคือ ปลาหมึกอะนี่ฉันต้องเอาปลาหมึกเนี่ยไปฆ่าคนเหรอเนี่ย <laughs> ถือว่าแปลกใหม่แล้วก็ไม่เคยเห็นเลยนะคะทุกคนบอกว่ามอดนี้เนี่ยน่าเล่นนะ เดี๋ยวปอจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ นี่เลยค่ะทุกคนก็คือต้องกลับมาเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ อันนี้คือชุดอะไรเหรอวู้อันนี้นะคะเป็นชุดพละค่ะ ก็คือจะเป็นสีนี้เลยนะคะ แต่ว่าฉันเนี่ยต้องการจะใส่ชุดบิกินี่นะคะ เพราะว่ามันสวยดีนะคะ มีความไล่สีด้วยนะ แล้วก็อันนี้นะคะ เราต้องกลับไปที่ห้องผอ.นะคะ เพื่อไปเอาปลาหมึก มาฆ่าคนค่ะ <laughs> โอ้ยตายแล้ว เป็นอาวุธลับชิ้นใหม่ที่น่าสนใจแล้วก็ไม่เหมือนใครด้วยนะ ดีนะเนี่ยที่ผอ.นะคะ ไม่ได้อยู่ในห้องนี้นะคะ เราเนี่ยก็เลยเข้ามาได้อย่างสบายเลย เอาล่ะตอนนี้ฉันพร้อมที่จะเอาปลาหมึกเนี่ยไปฆ่าคนแล้วนะคะ สวัสดี โอ้โหเดี๋ยวนะ คือแบบคนอยู่เยอะเกินไปนะคะ เราต้องหาจังหวะตรงที่ไม่มีใครอยู่นะ เอาเป็นสองคนนี้แล้วกัน เฮ้ย โอ้ my god ฉันเอาปลาหมึกฆ่าคน น่ากลัวมาก และดูสิคะว่าเลือดของเพื่อนๆนะคะ ก็คือเป็นสีม่วงหมดเลยนะคะ ไหน มีใครที่อยากกินปลาหมึกบ้างจ๊ะ ฉันเอาปลาหมึกมาให้นะ ปลาหมึกชิ้นนี้เนี่ย ใครกินเนี่ยก็ต้องบอกว่าอร่อย มีใครอยู่ไหม ทำไมเราไม่เจอใครเลยเหรอคะเนี่ย สวัสดีค่ะ ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ อ๋อ ปอว่านะคะ พวกเขาเนี่ยน่าจะมาอยู่ตรงนี้กันหมดหรือเปล่าน่ะ เฮ้ย ทำไมฉันถึงไม่เจอใครเลยล่ะ อ๋อ ใช่แล้ว ทุกคน นี่เดี๋ยวเราจะมาแก้แค้นนะคะ แทนโคโคนะค่ะ จำไว้ซะว่าฉันน่ะจะไม่เปลี่ยนสีผมให้เธอหรอกนะเพื่อน เฮ้ยทุกคนปอลืมไปเลยว่าเมื่อกี้ปอรีเกมใช่ไหมแล้วคือทรงผมของเราตอนนี้นะคะคือไม่ใช่ทรงผมของโคโคนะแต่เป็นอายาโนะ โคโคนะกลับมาแล้วค่ะบอกเลยว่าเป็นคลิปที่รีเกมไปแล้ว 3-4 รอบเลยนะทุกคนแต่จะบอกว่าก็ไม่แย่เลยนะคะสำหรับ mod นี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวนะเมื่อกี้เหมือนปอเหมือนจะเห็นมูซึเมะเลยอะมูซึเมะนี่ไง อุ้ยอ้าวทำไมฉันถึงคุยกับเธอไม่ได้ล่ะ เดี๋ยวปอจะมาแอบตามเมนิซิสไปนะคะว่านางจะไปไหนเนาะนี่เนมิซิสเธอจะไปไหนหรอแล้ววันนี้เธอไม่ได้จะมาฆ่าฉันหรอเพราะว่าปกติเนี่ยนะเธอเนี่ยจะตามฆ่าแต่ฉันน่ะเนมิซิสนะคะผู้หญิงคนนี้เนี่ยค่อนข้างน่ากลัวเลยนะคะเพราะว่านางเนี่ยเป็นนักฆ่าก็คือเป็นนักล่าฆ่าหัวนะคะรับจ้างฆ่าคนนะคะนางนี่เนี่ยมันน่ากลัวนะคะทุกคนแต่ว่าก็แอบเท่อยู่เหมือนกันนะ <laughs> ไหนดูซิว่านางจะไปไหนนะคะ นั่นเธอจะไปไหนหรอเดี๋ยวฉันเนี่ยนะจะมาแอบตามเธอไปนะยะหล่อนนักเรียนที่อยู่ที่นี่นะคะคือแบบว่ามีท่าเดินแปลกๆหมดเลยนะคะทุกคน ห้องนี้มีอุปกรณ์หรือเปล่าวะอันนี้คืออะไรอะคืออะไรอะเกมหรอเอาเกมมาทำไมวะฮะ อ๋อเอ้ยไม่สิมันไม่ใช่เกมนะแต่มันเป็นโทรศัพท์ยักษ์ค่ะ <laughs> ตอนแรกนึกว่าเป็นเครื่องเกมกดใช่ไหมแต่ว่าถ้าเรามองดีๆนะคะไม่ใช่มันคือมือถือยักษ์อะเนมิซิสนี่เธอขอเบอร์หน่อยสินี่เอ้า เดินหนีเหรอ เจอมือถือนะคะทิ่มใส่หัวไปเลยค่ะ โอเคก็คือตอนนี้นะคะเราเนี่ยรู้แล้วว่าอาวุธของโคโคนะนะคะคือมีโทรศัพท์มือถือแล้วก็ปลาหมึกค่ะทุกคนแต่ตอนนี้นะคะปอนเนี่ยรู้สึกหมั่นไส้เจ้าโอซานะนะคะแหมให้ทำมาเป็นยืนเฝ้าผู้ชาย ต้องโดนแบบนี้
What have you done?
ไม่จริงนะคะฉันไม่ได้ทำนะคะลุงพี่
You monster!
โอ้ my god สงสัยเราเนี่ยจะแบบว่า
No senpai could never love me.
ควบคุมตัวเองไม่อยู่นะ คะทุกคน ทำไมรุ่นพี่ไม่เคยรักฉันเลยล่ะคะ เอาละค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ mod ยุคเก่าของน้องโคโคนะนะคะทุกคนสำหรับ mod นี้นะคะถูกสร้างในปี 2018 เลยนะ แต่ว่าไม่แย่เลยนะคะ เพราะว่าภาพเนี่ยสวยแถมตัวละครนะคะ ก็เยอะด้วยนะคะเพื่อนๆ เอาล่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะเล่นนะคะ เดี๋ยวปอจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลด mod นี้นะคะ ดังต่อไปนี้เลยค่ะ ไปรับชมกันว่าเฮ้ยมันดาวน์โหลดตรงไหนนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ปอกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบาย อันดับแรกเลยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ มากดดาวน์โหลดที่ลิงก์ที่ปอเนี่ยได้ทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ พอเราเนี่ยเข้ามาในลิงก์ดาวน์โหลดแล้วนะคะ ก็ให้เราเนี่ยทำการกดดาวน์โหลดได้เลยจ้า เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ให้เรานะคะทำการคลิกขวาค่ะ เพื่อทำการแตกไฟล์ได้เลยนะคะ ทีนี้ก็จะได้โฟลเดอร์ Coconut Simulator ออกมาแล้วนะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยค่ะปึ๊บนี่แล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะคะปึ๊บและนี่นะคะคือไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์นะคะ ก็ให้เราเนี่ยกดเข้าเกมได้เลยค่ะ ถามว่าเราต้องเข้าเกมตัวไหนคะพี่ให้เพื่อนๆนะคะ เข้าเกมตัวนี้เลยค่ะทุกคนเห็นไหมนี่นะ แล้วก็คลิกเลยค่ะ2ครั้งนี่แล้วก็รอก่อนเนาะที่นี้นะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะ ปรับภาพได้ตามใจชอบเลยนะ แล้วก็ทำการกดเข้าเกมได้เลยค่ะ แค่นี้นะคะก็สามารถเล่น mod โคโคนะได้แล้วนะคะทุกคนเป็นไงบอกเลยว่าไม่ยากเลยนะคะ ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน